นี้บรรยากาศดีเนาะ
หลบรถค่ะตัวมันดาเขาจะโดน
ใช่ใช่ โอ๊ย
ทำไมขับรถกันอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยแอมเรานึกออกแล้วเมื่อวานเราไปตลาดมาเราเจอคนชรากำลังจะข้ามถนนเกือบโดนรถชนแน่
แล้วลูกหลานเขาไม่มาช่วยหรอ
ลูกหลานเขาไปไหนก็ไม่รู
ส้งสารเขานอกแก่แล้วด้วย
ใช่ เฮ้ยเรา
เฮ้ย ไปคุยกับเพื่อนตรงกลุ่มนั้นไหม
ไปสิไปช่วยทำเขตด้วย
ไป ไปพูดเราไปนั่งกับมิวกัน มิวมิวสวัสดี เฮ้ย คุยเรื่องอะไรกันอยู่หรอ
เราคุยเรื่องทั่วๆไปนี่แหละ
เอ็งเห็นพี่สองคนนั้นปะ เมื่อเช้าเขาเกือบโดนพี่สองคนนั้นน่ะชน เขาก็เลยบอกพี่เขาไปว่าขับรถกันดีๆไม่ได้หรอ แล้วเขาก็หนีไปเลย
ช่วงเนี้ยขับรถอ่ะเราต้องระมัดระวังด้วย เออแกเมื่อวานฉันไปตลาดมาฉันเจอ คนชราเดินข้ามถนนเกือบโดนรถชนแน่
อุ้ยน่าสงสารเนาะ
อืม ลูกหลานเขาหนีกันไปไหนไม่รู้
ใช่ คนแถวบ้านเราก็เหมือนกัน เป็นอยู่กับผู้สูงอายุ แต่ไม่ค่อยสนใจเขาเลย วันๆก็เอาแต่ไปเที่ยว ใช้เงินฟุ่มเฟือย
แก้ปัญหากันยังไงดีนะ
งั้นเราไปปรึกษาครูกันดีกว่า
ไป
พวกหนูมีเรื่องมาปรึกษาค่ะ
ครับ มีเรื่องอะไรปรึกษาคุณครูล่ะ
เรื่องผู้สูงอายุที่เด็กอยู่กับผู้สูงอายุใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ เขาไม่ค่อยสนใจกันเลยค่ะ วันๆก็เอาแต่ไปเที่ยว ใช้เงินฟุ่มเฟือยอะค่ะ
อืม
ครูซอสมีอะไรที่จะปรึกษาพวกหนูได้ไหมคะ
อย่างที่นักเรียนพูดเมื่อกี้เนี้ยก็มีเหตุผลนะนักเรียน แต่ครูคิดว่าปัจจุบันเนี้ยมันมีสิ่งที่มายั่วยุให้กับ อ่าเยาวชนมากขึ้นโดยเฉพาะโทรศัพท์อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเราที่จะแก้ปัญหาได้เนี่ยเราก็ต้องมองก่อนว่าเป็นเพราะอะไร นั้นเรามาทำโครงงานกันดีกว่า โอเคไหมอ่าแล้วเราจะทำโครงงานกันเรื่องอะไรดีล่ะ
งั้นทำโครงงานคุณธรรมเพื่อวัยชราสุขใจวัยใสสร้างสรรค์ไหมคะ
อุ๊ย
วิดีมากเลยอ่ะเยี่ยม
ดีมากเลยอ่ะ แล้วเราจะตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไรดีล่ะ
กลุ่มสมายไหม
อืม เออแล้วสมายแปลว่าอะไรอ่ะ
สมายแปลว่า
รอย
รอยยิ้ม
อ๋อ
จะทำให้คนชรามีรอยยิ้มได้
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มทำโครงงานกันเลยแล้วกัน พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำโครงงานกันดีกว่า
งั้นพวกเราไปชวนเพื่อนมาทำโครงงานกันไหม
ไปสิ
ไป เฮ้ยพวกเอง ไปทำโครงงานกับพวกเขาไหม
แล้วโครงงานพวกเธอทำเกี่ยวกับอะไรล่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้าง
งั้นเดี๋ยวพวกเราเล่าให้ฟังนะ
น่าสนใจดีนะ พวกเราขอเข้าร่วมด้วยสิ
โอเคได้เลย
เราไปทำกันเลย ไป
ไปไหนอะ